มันเป็นเยอะกันนะ มันเป็นยังไง มันเป็นยังไงนะ มันเป็นยังไง
มัน บวมเจ็บ
เมื่อวานเนี่ยบวมเป่งเลยนะมีคนหนึ่งเป็นตรงนี้เลยเหมือนกันเลยเนี่ยแต่นิ้วหัก <laughs> ไม่รู้อัน
นั่นก็หกล้มเหมือนกัน
นี้มันก็นิ้วก็บวมนะเนี่ยข้อเนี้ยใช่ไหม
ใช่ใช่
ข้อเท้าก็เป็นนะ ข้อเท้านี่โดนทับมาเหรอ
ข้อเท้ารถทับ
อือหือ เจ็บไหมเนี่ย
เจ็บเจ็บ แถวนั้นเจ็บอยู่
เนี่ยข้อเท้ามันก็ อักเสบเวลาเราขยับข้อเท้าแล้วก็พยายาม ผลักให้ตัวกระดูกมัน เจ็บไหม
เจ็บเจ็บ
อันนี้หลวมแล้วเนี่ย แต่ปัญหาอยู่นิ้วเลยใช่ไหม นิ้วนี่บวมเลยเนี่ยเจ็บไหมเนี่ย
เจ็บค่ะ
อันนี้อะไม่เท่าไหร่นะ
ค่ะ
กดอย่างนี้ เจ็บไหม
อย่างนั้นไม่เจ็บ
อ๋อ นี่เลยหรือว่าตรงนี้ ระหว่างซอกนี่อ่ะ
ใช่ข้างใต้
เจ็บไหม
เจ็บเจ็บ
พวกบวมๆมันกินยังไงยาไงก็ไม่หายแต่เอ็กซเรย์เราก็ไม่ร้าวนะฮะ
ไม่ร้าว
เจ็บไหม ส่วนใหญ่เวลาเรากดอย่างนี้นะกดไปอย่างเงี้ยมันจะดีขึ้นเลยนะ จะหายได้เลย
อ๋อ
กินยาไม่ถึงนะยาไม่วิ่งมานี่ กดแล้วดีขึ้นเลยอ่ะ ฮะ นี่ไงมันจะหายบวมได้ทันทีเลย
กายภาพใช้กดนะถ้าเป็นหมอนวดเขาก็ใช้นวด
เออใช่
<laughs> นวดใหญ่
ก็คล้ายๆกัน ก็นวดก็ระวังหน่อยก็แล้วกันนวดได้แต่ก็ระวัง แต่กดไปจัง ก็จะ นั่นเนาะ ก็นวดก็ดี
ได้ฮะ
นวดก็ได้แต่ต้องระวัง นี่ให้มันลงลึกนิดนึงนี่จะลงลึกนิดนึงเจ็บไหม
เจ็บเจ็บ
เออเนี่ยมันล้าวไปนิ้วไหมเนี่ย
ทีแรกก็นวดเองนวดไปนวดมายิ่งบวมใหญ่
นวดดีไง
นวดเองอะทีแรก
ใช่นวดดีมากบวมเลยฮะ
ทีแรกว่าไม่หาหมอนวดนวดไปนวดมาบวมใหญ่ชักไม่ค่อยจะดีแล้วชักใจเสียแล้ว
อืม อืม อืม
ว่ามันจะหักหรือเปล่า
นึก อืมแต่เอ็กซเรย์แล้วไม่หักก็ไม่แปลว่าไม่เกี่ยวแล้วนะ
เออพอเอ็กซเรย์แล้วเขาบอกไม่หัก
อืม
นวดเองคึงคึงไปคึงมาบวมใหญ่เลย ตรงนั้นเจ็บ
ใช่ตรงนี้ไงตรงนี้มีก้อนเลยเนี่ย ถ้าเราจับดูตรงนี้มันจะเป็นก้อนเลยเราก็พยายามล็อกข้างล่างนะ เราก็กดอย่างนี้
ถ้าเราไม่กดจะเจ็บเลย
มันเป็นไงตุ๊บๆไหม โดนไหม
เจ็บโดนเจ็บอยู่
กดเป็นจังหวะนะ1 2 3 4 5 6เป็นจังหวะเป็นจังหวะ เนี่ยที่นิ้วเลย1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะเป็นจังหวะดีๆ เนี่ยดีแล้ว เห็นไหม กดได้เลยเนี่ย ระหว่างซอกนิ้วเนี่ย ในข้อนี้กดได้เลย
อืมเจ็บมันเจ็บเลย
เรากดเราก็ไปซาวก็ดีแล้ว เมื่อวานกดไม่เมื่อวานเนี่ยโอ้โหกดไม่ได้เลยนะเจ็บมาก
เออเจ็บมันก็เจ็บเลย
เนี่ยชัดเลยเนี่ย เป็นกันเยอะนะครับแต่เวลาเตะต้องระวังถ้ามันนิ้วไม่ถ้าไม่หักนี่ก็รักษาได้ หักก็ไปเข้าเฝือกหน่อยนึง กดอย่างนี้นะมือ ส่วนข้อนิ้วนี่ข้อนี้เหรอ ข้อนี้ก็ล็อกดีๆ เนี่ยจับล็อกนี้ก็ได้นะ ค่อยๆดึงเอ็นกล้ามเนื้อนะเบาๆ ตรงข้อนี้ก็เป็นเนี่ย เป็นพับอีก จากที่ง่ายก็มาเป็นเต็มตัว กว่าจะได้คิวใช่ไหม
กว่าจะได้คิว
เดือนหนึ่ง
เดือนหนึ่งกว่าจะได้คิวหมอ เลยมาหลายโรคหน่อย สะสม อ๋อแล้วฝนตก
อืม
ฝนตกแรงโห
อืมฝนตกเลยเหรอ
บอกโหฝนตกเดี๋ยวกลับบ้านไม่ได้นะพอแล้ว
อืม
นานๆได้คิวนะนานต้องทำเยอะหน่อย
อืม อ่ะ
เดือนหนึ่งเดือนหนึ่ง
เอานี่กระโดดขึ้นไปอย่างนี้ เอาลง กระโดดขึ้นกระโดดขึ้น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  ลง10 ทีนะขึ้น ลงขึ้นไม่ขึ้นอย่างเดียวขึ้น ผ่อนไม่ต้องกดลง2นะขึ้นขึ้นกระโดดขึ้นอย่างเดียวไม่กดลงขึ้นขึ้น2ขึ้นล็อกไว้เลยนี่ไงดัง ปล่อย3ขึ้น4โอ้โหขึ้น ดังกึกเลยนะ
อืมหนังก็
5ขึ้น6พอขึ้น7ไปสิ ขึ้น8เข้าที่ละขึ้น9สุดท้ายขึ้นนะ ดังกึกเลยเว้ย เจ็บไหมเนี่ย ไม่เจ็บไปแล้วมันชาไปหมดแล้ว
ไม่เจ็บ
เจ็บมันคลายหมดแล้ว เขานี่ก็ผ่ามาด้วยแล้วเนี่ย หลังเอียงก็พยายามบริหารเลยนะถ้าแอน เพราะหลังมันเอียง
ถ้าที่ตอนเมื่อกี้ทำ
ใช่ใช่แต่ถูน้ำมันไปแล้วก็จะดีแล้วนะ มันเข้าที่แล้ว เดี๋ยวลองใหม่ดิ เจ็บไหม นะ กระดกปลายเท้าขึ้นสองข้างสองข้าง เอาลง หนีบตรงนี้ด้วย หนีบมือด้วย ขึ้นขึ้นขึ้น ค้างไว้ขึ้นขึ้นหนีบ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  เอาลง ขึ้น หนีบหนีบ เอาลง ขึ้นหนีบ เอาลง อันนี้ก็บริหารหลังนะขึ้น หนีบ หนีบมือด้วยดิใช่ เอาลงนะไปทำด้วยเอาหมอนแทนก็ได้ นะ มันก็แก้ได้หมดเลยตั้งแต่หลังยันเนี่ยเพราะว่าถ้าเป็นข้อเท้าเป็นเนี่ย มันก็ทำให้หลังเรามีปัญหาได้มันเกี่ยวกันหมดเลยนะ บางคนเป็นอันนี้อย่างเดียวเนี่ยไปยันหลัง
อุ้งเท้าไม่มีนี่เกี่ยวไหม
ต้องแก้ เกี่ยวกันหมดเลย
เออน่าจะเกี่ยว
ไปซาวตอนนี้ไม่มีอะไรนะ
อุ้งเท้าเท้าแบน
จะหายเลยเนี่ย เอาให้